สวัสดีค่ะน้ำส้มนะคะวันนี้น้ำส้มนะคะก็มาช่วยน้องนะคะในการถ่ายแบบนะคะขายสินค้าของน้องร้านทิราค่ะคุณแม่ค่ะก็เป็นน้องแท้ๆนะคะซึ่งก็เดี๋ยวลงทั้งสองช่องเลยแล้วกันนะคะช่องทางการติดต่อนะคะของน้องหงโดยตรงนะคะของน้องร้านทิราเดี๋ยวส้มใส่ไว้ให้ด้านบนขวามือนี้นะคะพร้อมกับรหัสอ่ารหัสตัวนี้นะคะเป็นรหัสกอไก่ศูนย์เก้าใช่ไหมคะรหัสกอไก่ศูนย์เก้าค่ะน้องจะเป็นงานผ้าฝ้ายปักนะคะน้องหงก็จัดของมาให้แบบน่ารักตัวนี้ก็คือราคาน่ารักแถมเนื้อผ้าใส่สบายตัวนี้จะเป็นจะเป็นผ้าฝ้ายค่ะเป็นผ้าฝ้ายปักลายนะคะโดดเด่นสดใสรับซัมเมอร์หน้าร้อนมากๆเลยนะคะตัวนี้นอกจากว่าราคาน่ารักแล้วแบบน่ารักแล้วเนื้อผ้าก็ใส่สบายด้วยก่อนที่เราจะไปดูสีทั้งหมดสี่สีที่น้องหงเตรียมงานมาให้ส้มถ่ายเนี่ยเดี๋ยวส้มขออนุญาตชี้แจง เอ่อไซส์คร่าวๆนะคะรายละเอียดงานคร่าวๆก่อนตัวนี้น้องจะเป็น free size ค่ะคุณแม่ค่ะ free size นะคะอกเสื้อวัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้สี่สิบสองนิ้วนะคะสี่สิบสองนิ้วขอคุณแม่อกจริงไม่เกินสี่สิบใส่ได้ส่วนตัวนี้ความยาวหลายคนจะสังเกตเห็นแล้วว่าตัวนี้น้องจะเป็นงานเสื้อตัวยาวค่ะใครที่ชอบงานเสื้อตัวยาวแบบคลุมเป้าคลุมสะโพกน่าจะถูกใจรุ่นนี้เลยรุ่นนี้ความยาวน้องจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะก็เทียบมาตราส่วนหนูสูงหนึ่งร้อยหกสิบก็คุมเป้าคุมสะโพกเลยค่ะตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูเนื้อผ้ากันโอ้ลืมไปลืมบอกราคาก่อนเลยนะคะตัวนี้ค่ะรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทน่ารักเนาะ ยืนให้ดูค่ะคุณแม่คะยืนให้ดูรุ่นนี้นะคะงานผ้าฝ้ายปักลายนะคะปักลายสดใสแบบนี้นะคะใส่สบายๆราคาเพียง สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทโอนชำระจะส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทชิ้นแรกห้าสิบ บาทชิ้นต่อไปสิบ บาทในการจะส่งครั้งเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูสีทั้งหมดและดูเนื้อผ้ากันค่ะ รุ่นนี้นะคะรหัสกไก่ศูนย์เก้าของร้านทิรานะคะน้องจะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะอันนี้ให้คุณแม่ดูนะคะงานผ้าฝ้ายอันนี้งานผ้าฝ้ายการันตีผ้าฝ้ายการันตีเรื่องความใส่สบายระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนอยู่แล้วนะคะอ่ะรุ่นนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายและก็มีงานปักนะคะตัวนี้จะเป็นงานปักค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวส้มให้ดูรายละเอียดงานนะที่มันเป็นดอกๆพวกนี้จะเป็นงานปักนะคะและก็ปักลายนะคะปักลายสีสันสดใสทางชิ้นหน้าเลยแบบนี้นะคะแต่ว่าชิ้นหลังอะค่ะก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะตัวนี้นะคะชิ้นหลังนะคะจะเห็นลายแค่ในส่วนของตรงช่วงแขนนะคะด้านหลังจะเป็นเรียบๆนะคะส่วนด้านหน้าเราให้ลายแบบเต็มๆสดใสมากๆเลยนะคะซึ่งรหัสกไก่ศูนย์เก้านะคะงานผ้าฝ้ายปักลายดอกของน้องหงของร้านทิราเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสี่สีสีแรกที่ส้มใส่มาเปิดคลิปให้ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะสีกรมหรือสีน้ำเงินเข้มนะคะปักดอกขาวนะคะสีสันลายสดใสแบบนี้นะคะและบังเอิญวันนี้ใส่กางเกงขาวมาด้วยก็จะได้ลุคประมาณนี้ถ้าคุณแม่สนใจนะคะสั่งรหัสกไก่ศูนย์เก้านะคะและตามด้วยสีน้ำเงินหรือสีกรมได้เลยนะคะช่องการต่ออยู่ด้านบนค่ะและสีต่อมาก็คือสีแดงนะคะสีแดงปักดอกขาวเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ สีฟ้าปักดอกน้ำเงิน อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักอะ แล้วก็สีขาวปักดอกน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวหนูเรียงให้ดู นี่แดงก็ขับผิวนะคะ ฟ้าปักดอกน้ำเงินก็สวย แล้วก็ขาวปักดอกน้ำเงินก็สวยนะคะ น้องเลือกลายมาน่ารักมากเลยนะคะอ่ะของร้านทิราเขานะ หนูมาถ่ายให้น้องค่ะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูทั้งสี่สีค่ะ รหัสกอไก่ศูนย์เก้าค่ะ รหัสกอไก่ศูนย์เก้าของร้านทิรานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นสีส้มใส่อยู่จะเป็นสีขาวค่ะ เป็นสีขาวปักดอกน้ำเงินค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะ สลับกันกับเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินปักดอกขาว อันนี้เป็นขาวปักดอกน้ำเงิน ลองดูค่ะว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะ เมื่อกี้นะน่าจะลืมพูดไปเรื่องแบบเนาะ เนาะแบบเขาจะเป็นงานคอกลมแขนกระบอกความยาวแขนอยู่ที่ประมาณคุมข้อศอกหรือสามส่วนนะคะ ซึ่งเขาจะมีการเย็บตีเกตทรงด้วยนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ เย็บตีเกตทรงด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนเหมือนตัวใหญ่เนาะ แต่ก็คือจริงๆมันแค่อกเสื้อเนี่ยแค่ประมาณสี่ศอกนะคะ ใส่แล้วมันก็จะพอดีพอดีตัวค่ะ คุณแม่มันไม่ได้ใหญ่โป้งโร้งเกินไปนะคะ มีการเย็บตีเกตทรงให้ด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ แบบไม่มีอะไรใส่ง่ายๆสบายๆค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าใส่อยู่บ้านสบาย ใส่ใส่ไปเที่ยวก็ได้เพราะลายมันสวยน่ารักนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาเด่นอีกต่างหากนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ถ้าคุณแม่สนใจตัวที่หนูกำลังใส่อยู่ค่ะคุณแม่คะ คุณแม่สั่งรหัสกอไก่ศูนย์เก้าแล้วตามด้วยสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวปักดอกกลมค่ะ นี่เลยปักดอกสีกลมหรือสีน้ำเงินนะคะ ยืนให้ดูค่ะ ด้านหน้าเนาะด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะรหัสกอไก่ศูนย์เก้าของร้านทิราค่ะ รหัสกอไก่ศูนย์เก้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นฟ้าอ่อนฟ้าใสปักดอกปักลายดอกสีกลมค่ะ ลายนะคะ เดี๋ยวส้มยืนให้ดู ลายน่ารักนะคะ เหมาะกับ summer มากๆเลย เหมาะกับการไปเที่ยวทะเลมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือเนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะแบบไม่ร้อนระบายอากาศดีนะคะ ด้วยความเขาเป็นฝ้ายนั่นเองค่ะคุณแม่ค่ะ ไปอยู่ทะเลไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ลายดอกสวยด้วยนะคะ ราคาน่ารักอีกต่างหาก ถ้าคุณแม่สนใจนะคะ เบอร์โทรติดต่อของร้านที่ร้านส้มใส่ไว้ให้ด้านบนขวามือนะคะ อันนี้สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ รหัสกอไก่ศูนย์เก้าของร้านทิราค่ะ และสีนี้จะเป็นสีสุดท้ายแล้วก็คือสีแดงนะคะ สีแดงเขาจะปักลายดอกขาวค่ะ เดี๋ยวส้มคุณส้มยืนให้คุณแม่ดูสีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีแดงปกตินะคะ ที่ไม่ได้คล้ำมาก ไม่ได้แบบอมม่วงอมแสดอมส้มนะคะ เป็นสีแดงปกตินะคะ แล้วก็ลายปักดอกขาวแบบนี้นะคะ อ่ะตัวนี้นะคะนี่เลย ลายชัดสดใสมากๆ เหมาะกับ summer สุดๆเลยนะคะ และราคาน้องน่ารัก สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุณแม่โอนชำระเนี่ยน้องหงส่งให้ฟรีด้วยนะนะคะอ่ะครบทั้งสี่สีแล้วค่ะ คุณแม่ขาจะเป็นสีกรม สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีแดงสวยทั้งสี่สีเลยนะคะอ่ะถ้าคุณแม่ ดูไม่ทันคุณแม่ย้อนคลิปดูนะจนกว่าจะพอใจได้เลยว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะหรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปไว้ได้เลยค่ะทุกใส่ไว้ค่ะภาพนิ่งไว้ให้ด้วยนะบอกเลยว่าสีกรมปักดอกขาวก็สวยสีฟ้าปักดอกกลมก็หวานนะคะสีขาวปักดอกกลมก็ดูสบายตาหรือว่าจะเป็นสีแดงก็ดูสดใสคุณแม่คะถ้าถูกใจสั่งรหัสกอไก่ศูนย์เก้านะคะก็ขอบพระคุณนะคะวันนี้มาถ่ายงานเฉพาะกิจให้น้องหงร้านทิราค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ